สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสวนให้ดูนะครับตอนนี้เข้าสู่ฤดู หนาวแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วง ที่จะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ นี่นะครับ ดินก็ยังชุ่มอยู่พอประมาณนะครับ นี่นะฮะแต่สิ่งที่เห็นก็นู่นครับมะม่วงครับตายครับยืนต้นตาย คือสาเหตุก็น่าจะเกิดจาก มะม่วงเป็นมะม่วงกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนเวลาที่จะที่มาปลูกลักษณะดินแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีอาการที่แบบไม่แข็งแรงนะครับ โดนฝนโดนน้ำซุปอยู่ช่วงนึงก็น่าจะรากเน่าครับตอนนั้น นี่ฮะตอนนี้ก็ยังอันนี้สมบูรณ์อยู่นี่เขียวเสวยนะครับถ้าดูคลิปเก่าๆของผมก็ จะเห็นติดลูกอันนั้นเป็นอกล่องนะครับต้นนั้น ปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตอยู่ครับ ปีนี้ไปซะแล้วครับกลับมา สวัสดีวันนี้วันที่ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม มาอัปเดตสวนให้ดูครับเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ ผลไม้บางชนิดก็ ออกดอกติดผลนะครับ นี่ครับ สับปะรดก็ ปีนี้มันฝนดีตอนท้ายครับช่วงที่ปลูกพอดี เครือก็เลยตกระโลกก็เหลืออยู่ ไม่เยอะครับ ติดลูกไหมก็ติดนะครับครับลูกก็เนี่ยฮะ ได้กินอยู่ครับ ไม่ได้มาอัปเดตให้ดูสักระยะหนึ่งแล้ว อันนี้เข้าสู่ฤดูนี้แล้วก็นี่ครับมะม่วงก็เริ่มติดดอกแล้วครับ มะม่วงเป็นมะม่วงกิ่งตอนถ้าส่วนใหญ่นะครับที่สวน คือผมแนะนำเลยนะครับว่าพยายามปลูก ต้นนะครับใช้เมล็ดปลูกนะครับ เหมือนที่สวนของ แม่ผมที่บ้านห้วยนะครับ สวนของยายต้อยตาตุ๋ยนะครับนั่นจะเป็นเมล็ดนะครับปลูกแล้วก็ ใช้วิธีอะไรเดี๋ยวจะไปอัปเดตที่สวนนู้นให้ดูเหมือนกันนะครับ ที่นี่จะเป็น กิ่งตอนนะครับ ตอนกิ่งมาแล้วให้ผลผลิตเร็วครับ แต่ความคงทน จะไม่ค่อยทนนะครับสภาพ ดินสภาพอากาศหรือว่าสภาพแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยทน ให้ผลผลิตเร็วก็จริงครับนี่ครับอย่างต้นนี้นะครับนี่ เริ่มติดดอกแล้วครับบางสายพันธุ์ก็ยังนะครับ บางสายพันธุ์ก็ติดดอกแล้ว แล้วก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นด้วยครับ นี่ฮะ นี่ครับต้นนี้ นี่เป็นสะเดานะครับสะเดาทวายครับอันนี้ สะเดาทวายนะครับข้อดีคือติดลูก ให้ดอกนะครับ เร็วนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็นี่ครับ ดอกเขาจะออกตามช่อตาม คือตามช่อกิ่งครับจะไม่ออกช่อมาสวยเหมือนสะเดา จืดหรือสะเดาขมตามบ้านเรา นี่ฮะ นี่ได้กินตั้งนานแล้วนะครับ พอเจอดอกก็จะชอบออกมาตามนี้นะครับนี่ นี่ฮะ นี่ก็เป็นกิ่งตอนครับเดี๋ยวจะเก็บไปกินน้ำพริก ลิเอาดอกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับดูสภาพ ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นี่ นี่ยอดแต้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตายหรือว่า ยังไงครับอยู่ๆใบก็ร่วงแล้วก็ ยืนต้นแบบนี้ ยังได้เก็บไปกินอยู่เลยนะครับ มาสองอาทิตย์นี้ มันใบร่วงครับหรือว่า จะผัดใบก็ไม่รู้ นี่ฮะนี่ยังไม่มีทีท่าว่าจะติดลูกนะครับต้นนี้ปีที่แล้วก็ติดลูกนะครับ ตอนนี้เริ่มตาดอกเริ่มเปิดแล้วครับนี่ มะม่วงตาดอกเปิดนี่ก็ น่าจะให้ผลผลิตครับ นี่ครับเป็นกิ่งตอนนะครับก็จะให้ผลผลิตเร็ว แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกคือความแข็งแรงของต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับจะไม่ค่อย สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง นี่ครับ ที่สวนประสบกับปัญหาคือนี่ฮะ เพี้ยนะครับ มันทำเอามาจับเป็นสีดำเนี่ยครับมดเอาเพี้ยขึ้นมากิน ใครมีวิธีแนะนำหน่อยนะครับ ทำให้มะม่วงตายนะครับ เหมือนดูดกินน้ำเลี้ยงอะครับ เราจะไม่ไม่ใช้สารเคมีไงครับก็เลย มีลักษณะนี้ หลายต้นเลยครับแล้วทำให้มะม่วง อ่าดอกช่อดอกไม่เปิดนะครับ นี่ฮะ เป็นลักษณะนี้ครับมันไม่เปิด นี่ครับ นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของสวน ที่ก็ต้องเริ่มเข้าสวนกันแล้วครับ ฤดูกาลนี้นี่ครับมะพร้าว นี่ฮะสะเดาแดง หรือสะเดาดำนะครับนี่สะเดาดำ สะเดาแดงก็จะมีกัน ตามบ้านทั่วไปนี่สะเดาแดงครับไอ้สะเดาดำนะครับโทษที สะเดาดำก็ติดดอกแล้วนะครับ ปีนี้ ได้กินอยู่สามสี่ช่อ นี่ฮะนี่เริ่มติดช่อละ เดี๋ยวจะเก็บไปกินเหมือนกันช่อนี้ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ออกนะครับ แต่กิ่งตอนที่แม่ตอนได้นะครับแม่แม่ตอนไว้ สองสามกิ่งตัดไปลงกระถางละหนึ่งกิ่ง นี่อีกหนึ่งกิ่งครับ กิ่งที่ติดดอกก็ เป็นกิ่งที่แม่ตอนไว้นะครับ ซึ่งกิ่งที่แม่ตอนอ่ะมันก็ติดดอกแบบนี้แหละครับ แต่กิ่งอื่นๆมันยังไม่ติดดอกนะครับ นี่ฮะ ก็พามาอัปเดต วันนี้นะครับ ดูครับ อินทผลัมก็ไปได้สวยนะครับสองต้นก็ยังอยู่ แล้วก็เริ่มติด อ่า เริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ อินทผลัม บาฮีนะครับสองต้นนี่ครับ ต้นหนึ่งก็อยู่ทางโน้นครับ ตรงถังน้ำนะครับตอนนี้เขาสู่หน้านี้ก็ต้องให้น้ำเขาเต็มที่หน่อยครับ นี่ครับ ส่วนน้อยนาก็ครับนู่นตามสภาพที่เห็นครับ เป็นช่วงที่เขาจะผลิใบนะครับ ส่วนนี้หญ้าไม่รกแล้วนะครับเพราะว่า เข้าสู่ฤดูนี้ก็ เรากำจัดง่ายอยู่ ถากตัดอะไรก็เขาก็จะเหี่ยวไปเองแห้งไปเองก็ต้องระวังไฟครับ หน้านี้ระวังอย่างเดียวคือระวังไฟเข้า ถ้าไฟเข้าก็ จบเลยสวน นะครับ นี่ฮะ ที่ผมบอกครับ เพี้ยมดขนเพี้ยขึ้นมากินแล้วจะเกิดอย่างเงี้ย มะม่วงก็จะแกร่นนะครับ ก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วนะครับมะม่วงผมที่สวนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น มะม่วงที่ ทาบนะครับเป็นพันธุ์ เหลืองขมิ้นนะครับหรือแก้วขมิ้น นี่ฮะที่ เป็นต้นนะครับนี่ใช้ ระบบ เพาะเมล็ดแล้วปลูกนะครับ นี่ฮะทำให้เขาโตและแข็งแรงนะครับ แล้วเหมาะกับสภาพบ้านเรามากนะครับนี่ผมใช้กิ่งมา ทาบนะครับ สี่สายพันธุ์นะครับแต่นี่ติดเริ่มติดดอกนี่ไม่ใช่ของแก้วขมิ้นนะครับ นี่เป็นกิ่งทาบนะครับ สี่กิ่งที่ทาบไว้ สี่ยอดนี่ยอดนี้ยังครับ แล้วมีสี่สายพันธุ์ต้นนี้มีห้าสายพันธุ์เลยทีนี้ รวมกับแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นยังไม่ติดดอก นะครับ ก็ อยากจะได้มาปลูกเยอะๆครับแก้วขมิ้นเพราะว่า เขาแข็งแรงแล้วก็ ตลาดต้องการนะครับ ถ้าออกนอกฤดูได้นะครับ ราคาดีมากเลย ขายอยู่หน้าดอนเมืองนี่ ลูกละยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับมะม่วงก็เริ่มติดช่อแล้ว เข้าสู่ฤดู นี่นะฮะผลผลิตตอนนี้ก็ต้องเริ่มให้น้ำนะครับ เดี๋ยวช่อร่วงครับ โซนนี้ก็พ่อก็เอามาปลูกใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้ว มันก็ ติดดอกเร็วครับเพราะว่ามันเป็นมะม่วง ตอนกิ่งมานะครับ ให้ผลผลิตเร็วแต่ ที่ผมบอกครับว่าไม่แข็งแรง ก็พยายามจะเอา ต้นมะม่วงเอาเมล็ดของเมล็ดกระล่อนนะครับเมล็ดมะม่วงพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ปลูก แซมไว้ ฤดูกาลนี้ก็ ผ่านไปแล้ว ต้องรอฤดูกาลหน้าครับคือฝนฝนหน้าเนี่ยฮะจะต้องเอา เพราะว่าเห็นแล้วครับว่า ไม่รอดจริงๆครับดูครับยืนต้นตายแล้วก็โซน โซนด้านในก็หลายต้นเลยนะครับที่แบบครับเขาก็ลงรากลึกแล้วมันก็พออยู่ได้แต่บางต้น ไม่แข็งไม่รอดนี่นะฮะ นี่ครับ ก็นี่ครับสับปะรด ทำค้างไว้ สวยเลยครับ แต่ ติดลูกไม่กี่ลูกเองนะครับ ก็พอได้ทานได้กิน เวลามาสวนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผัก นะฮะนี่ นี่ครับ หนึ่งลูกเดี๋ยวมาเก็บไปนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ไม่ทันกระรอกครับกระรอกกระแตเยอะ นี่ฮะมะเขือ เดี๋ยวจะเก็บมะเขือครับนี่ครับ สุกแล้วมีลูกสุกด้วยเดี๋ยวจะเก็บมะเขือไปใส่ต้มยำนะครับ ปลูกไว้ ใครมาขูด ข่านะครับมีครบครับที่สวนนี่ฮะมะเขือ ลูกดกมากเลยครับมะเขือตำส้มตำนะครับ นี่ครับ ปลูกตรงนี้แม่ปลูกแม่วารีปลูกไว้นะครับ ลูกดกจริงครับ นี่ นี่ครับโอ้โห นี่เก็บไปกินหลายชุดแล้วนะครับ ผมไม่ได้มาอัปเดตให้ดู กำลังติดดอกอีกก็มีครับทำร้านเล็กๆมะเขือใส่ส้มตำใส่ ต้มยำนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ต้มยำ หางหมูครับวันนี้ โอเคครับก็เก็บมาฝากนะครับช่วง เข้าสู่ฤดู หนาวแล้วก็นี่ครับ ช่วงนี้ต้นไม้ก็เริ่ม ผลิใบนะครับส่วน มะม่วงก็เริ่มติดดอกครับ นี่ครับบ้านสวน ก็อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับช่วงนี้ผมก็ ติดภารกิจนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงมาทำ คลิปเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยม เยียนสถานที่ต่างๆนะครับ ผู้ที่เขาทำเกษตร ก็มาอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่ฮะ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเข้ามาติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ สวัสดีครับ